โอเค เดี๋ยวรออีกสักนาทีหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์กันนะครับผม ในเที่ยง เที่ยงวันอังคารนี้นะครับผม <coughs> ใครเข้ามากันแล้วทักทายกันได้นะครับ ภาพชัดเสียงชัดบอกได้นะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวใครเข้ามากันแล้วก็ทักทายกันได้นะครับผม ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม ผมนัทนะครับผม ก็วันนี้ครับจะมาไลฟ์ในหัวข้อ สอง ลูปที่คุณสามารถเลือกได้ครับ ลูป ลูปคืออะไร ต้องบอกก่อน ลูปก็คือถ้า ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือแปลว่าองค์ วงจร เป็นวงจร วงจรนะครับผม คือวงจรที่เราทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ เราทำแบบ เราทำต่อเนื่อง เราทำแบบว่าคือ เรียกว่ายังไงอ่ะ คือเราทำอยู่เป็นประจำอ่ะ ใช่ไหม เขาเรียกว่าเป็นวนลูปนะ แต่ครับ ลูปที่ผมจะมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันสองลูปหลักๆ สองลูปหลักๆครับผมที่คือถ้าพี่ๆ พี่ๆสามารถเลือกได้ครับว่าพี่ๆจะเป็นลูปแบบไหน พอถ้าพี่ๆเลือกปุ๊บครับ ผลลัพธ์ที่ตามมา มันก็ มันก็คืออยู่ในลูปนั่นแหละ ถูกไหม เริ่มกันเลยนะครับผม ใครที่เข้ามากันแล้วทักทายกันได้นะครับ ลูปแรกครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนครับ เป็นกันอย่างแน่นอน ถูกไหม ลูปที่ว่ามาครับ คือลูปที่แบบ เฮ้ย วันนี้เรา เรา เราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม เรามีงานประจำครับ เรามีงานประจำทำใช่ไหม งานประจำที่เราทำครับ ส่วนใหญ่แล้วมัน มัน work นะ ถูกไหม ส่วนใหญ่มัน work ครับ แต่งานประจำมักจะแลกมากับ แลกมากับด้วยการที่เราต้องใช้แรงงาน เราต้องใช้แรงงานหนักมาก เราต้องใช้ความคิด เราต้องใช้ความสามารถในการที่จะไปแลกเงินมาครับ ทีนี้ลูปที่ผมพูดถึงก็คือว่า เอ้ย พอ พอมีงานประจำ เราทำงานไปสักพักหนึ่ง เราเครียดครับ เราเครียดคือแบบ เอ้ย โดนเจ้านายบ่น โดนเจ้านายด่า ถูกไหม เราไปเป็นลูกจ้างเขา เราไป เราไม่ใช่เจ้าของ เพราะเราไม่มีเงินทุน เราไม่มีอะไร ถูกไหม พอเราไปเป็นลูกจ้างเขาครับ สิ่งที่ตามมาคือความเครียดเหนื่อย ถูกไหม เครียดเหนื่อย ไม่มีแรงที่จะอยากจะทำงานต่อ อยากที่จะออก อยากที่จะออกจากงาน พออยากที่จะออกจากงานเสร็จปุ๊บครับ เอ้ย เราก็ต้องมีความคิดนิดหนึ่งนะ ถ้าเราออกจากงานแล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหน ถูกไหม ก็ต้องวน มันก็ต้องทำงานต่อไป ถูกไหม พอทำงานต่อไปเสร็จปุ๊บ ได้เงินมาแล้ว มีเงินใช้ครับ เออ ไม่ออกแล้ว งานเนี่ยแหละดีแล้ว อะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม พอมีเงินก็ดันใช้จ่าย ก็ใช้จ่ายไปครับ ใช้จ่ายเกินตัวบ้าง ใช้หนี้ใช้สินใช้อะไรพวกนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องทำงานประจำอยู่เหมือนเดิม ถูกไหม อันนี้คือวนลูป ลูปแรกครับ ก็คือเห็นภาพกันไหมเนาะ ทำงานหนักครับ เครียด บ่นอยากที่จะออก มีเงินใช้ โอ้ ไม่ออกแล้ว ถูกไหม พอเงินหมดก็ต้องมานั่งทำงานหนักเครียดกันอีก นี่คือลูปแรกครับผม ตามทันกันไหม เดี๋ยวขออนุญาตอีกรอบนะ ก็คือเรามีงานครับ งานประจำเนาะ งานประจำครับ เครียด บ่นที่อยากจะออก เฮ้ย ฉันอยากออกอ่ะ ออกไป ออกเถอะ งานนี้มันเหนื่อย มันเครียด มันเบื่อ พอสิ้นเดือนปุ๊บ มีเงินใช้ อะ มีเงินใช้ ไม่ออกแล้ว ถูกไหม มีเงินใช้ไม่ออกแล้ว พอเงินใช้ครับ ใช้ไป บางคนใช้ไม่ถึงวันครับ ใช้หนี้ใช้จ่ายเงินหมด ก็เนาะ ก็ต้องมานั่งทำงานเครียดกันอยู่อีก ถูกไหม ใครเป็นลูปแบบนี้บ้างครับ ใครที่เป็นลูปแบบนี้บ้าง ผมเชื่อว่าหลายๆคนหรือเกือบทุกๆคนครับผม มีลูปแบบนี้อยู่ แต่ครับ จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถที่จะออกจากลูปนี้สู่ลูปที่เรียกว่าความสำเร็จได้ ลูปที่เรียกว่าความสำเร็จครับผม พี่ๆต้องแลกครับผม แลกคือเราก็ต้องแลกด้วยการที่เราอาจจะต้องทำงานหนักมากขึ้น เราอาจจะทำงานหนักมากขึ้นครับ เรามีงานประจำอยู่แล้ว เราทำ เรามาหารายได้เสริม เพราะ เพราะด้วยอะไรหลายๆอย่าง อยากมีเงินใช้มากกว่า อยากมีเงินใช้มากกว่าเดิม อยากมีรายได้เพิ่ม หรือตอนนี้เป็นหนี้ใช้จ่ายไม่ทัน หมุนเวียนไม่ทันเลย หรือว่าอยากที่จะแบบว่ามีอิสรภาพทางการเงิน เวลาสุขภาพ หลายๆคน มีจุดเปลี่ยนตรงนี้ครับ เลยเลือกที่อยากจะออกจากลูปตรงนี้ไปสู่อีกลูปหนึ่งคือลูปแห่งความสำเร็จ ลูปแห่งความสำเร็จเริ่มต้นจากอะไร แน่นอนครับ เริ่มต้นจากการเริ่มต้นนั่นเอง เริ่มต้นจากการเริ่มต้น อ้าว หลายๆคนงงอีก อะไรคือการเริ่มต้นวะ คือ คือเราก็ต้องเริ่มต้นไปสู่สิ่งที่มันดีกว่า เราก็ต้องเริ่มต้นครับ ถูกไหม เริ่มต้นจากอะไร เรา อ่า หลายๆธุรกิจนะ หลายๆธุรกิจอาจจะแบบว่าเปิดมาครับ เพื่อที่อยากจะให้พี่ๆมีอิสรภาพ มีทุกๆสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น ดังนั้นพี่ๆก็จะต้องเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่เรียกว่าการเริ่มต้นนั่นเอง ถูกไหม พอเริ่มต้นเสร็จปุ๊บ พี่ๆก็ต้องทำครับ ถูกไหม เริ่มต้นแล้วก็ทำ ทำในที่นี้อาจจะแบบว่า เอ้ย ขายสินค้า การเป็นเจ้านายของตัวเองมันก็จะต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาถูกไหม อยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน พี่ๆก็ต้องเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น อยากจะมีรายได้เสริมเพิ่ม อยากจะมีเงินมากกว่าเดิม พี่ๆก็ต้องเหนื่อยเพิ่ม ถูกไหม เพราะว่าต่อให้งานประจำ พี่ๆทำงาน ทำงานประจำ พี่ๆเหนื่อย พี่ๆบ่นว่าเหนื่อย มันหนัก มันอะไรพวกเนี้ย พี่ๆเลือกที่อยากจะทำงานหนักตรงนั้นต่อเพื่อให้ได้เงินเพิ่มอีกนิดหน่อย หรือพี่ๆอยากจะทำงานเสริมเพิ่มตรงเนี้ยที่ได้เงินกลับมามากขึ้น หรืองานบางงานครับ พี่ๆไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานหนัก แต่พี่ๆมีทีมงานที่สามารถช่วยพี่ๆทำแล้วมีรายได้ พี่ๆเอาแบบนั้นไหม เนาะ ทำ ลูปที่สามคือตามครับ แน่นอนพี่ๆทำเสร็จปุ๊บ พี่ๆต้องตามผลงานครับ เอ้ย ตามผลงานที่เราทำมันอะว่ามันดีจริงไหม มันตอบโจทย์มันได้ผลลัพธ์ที่ใช่แล้วหรือเปล่า แล้วสุดท้ายลูปตรงนั้นครับ พี่ๆทำไปเรื่อยๆ สามลูปนั้น สามข้อที่บ่น ไอ้ที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ มันก็จะเกิดลูปสุดท้ายที่เรียกว่าโตครับ โตคืออะไร โตคือการที่เราทำ เราทุ่มกับมันน่ะ จนสำเร็จครับ อาจจะใช้เวลาแป๊บเดียว อาจจะใช้เวลานาน มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพี่ๆแต่ละคน หรือทีมงานที่พี่ๆนั้นส่งต่อให้กับเขา เริ่มทำตามและก็โต รูป ลูปความสำเร็จตรงนี้ครับ ก็คือลูปนี้ครับ เริ่ม เริ่มแบบมีเป้าหมาย หลายๆคนเริ่มอาจจะไม่มีเป้าหมายอะไรเลย มัน มันทำไม่ได้หรอก ถูกไหม เราต้องมีเป้าหมาย ทำ ทำตามระบบครับ ระบบเขามีมาอย่างไร เราทำตามแบบนั้น ตาม คือตามให้เข้าระบบ ตามคนที่เราได้ระบบมาตั้งแต่แรกอะครับ ให้เขาทำตามระบบ โต สามถึงห้า ปีครับ ไม่เกินชั่วเวลานี้ พี่ๆสำเร็จแน่นอน นี่คือลูปวงจรมนุษย์ที่ชื่อว่ามนุษย์อินดีม ลูป สี่ลูปนี้ครับ ลูปวงจรมนุษย์อินดีม สามถึงห้า ปีสำเร็จแน่นอนเนาะ มีคนพิสูจน์มาแล้วครับผม ถูกไหม หรือแม้แค่แม้กระทั่งสองปีตอนนี้มีคนรับรายได้รวม สามสิบ กว่าล้านบาทแล้วอะ แค่สองปีเท่านั้นครับ พี่ๆแค่ทำตามระบบ เริ่มต้นให้ได้อย่ามีข้ออ้าง ทำให้ได้อย่ามีข้ออ้าง ตามให้ได้อย่ามีข้ออ้าง แล้วเราจะโตไปด้วยกัน เนาะ ถูกไหม นี่คือสองลูปหลักๆครับ อ่ะ ผมให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ไม่รู้จะเห็นกันไหมครับ เนาะ สองลูปนี้ครับ พี่ๆเลือกได้ สองลูปนี้พี่ๆเลือกได้ พี่ๆจะเอาแบบ อ่ะ อันไหน อันไหนซ้าย อันนี้ซ้าย อันนี้ขวา เนาะ พี่ๆเลือกได้ครับว่าพี่ๆจะเอาสองลูปไหน อยากสำเร็จ อยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน อยากที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าความสำเร็จ อยากเท่ากับแลกครับ ไม่มีคำว่าอยากที่ไหนที่ไม่ ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วมันได้เลยอะครับ มันไม่มี พี่ๆอยากถูกหวย พี่ๆก็ต้องซื้อถูกไหม อยากถูกหวยก็ต้องซื้อหวย ถ้าอยากถูกหวยแต่ไม่ซื้อหวยมันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหม อยากรวยทำอะไร ทำงานครับ นอนเฉยๆไม่มีทางเป็นไปได้ ถูกไหม อยากอะไรอีก เนาะ อยากเท่ากับแลก คุณก็ต้องทำ คุณก็ต้องแลกมันมาครับ ลูปความสำเร็จพี่ๆทำได้แน่นอน ถ้าพี่ๆเลือกที่จะออกจากลูปเดิมๆในชีวิตของพี่ๆครับ แค่นี้เอง เนาะ แล้วลูปที่พูดมาครับ ไอ้ที่ว่าทำตามระบบอ่ะ มันยากไหม มันไม่ยากนะ มีแค่แปดข้อเท่านั้นที่พี่ๆทำ ทำแค่แปดข้อนี้วนไปเรื่อยๆครับ และไอ้ลูปที่เรียกว่าความสำเร็จอ่ะ มันจะมาหาพี่ๆเอง แปดข้อที่ว่าครับก็คือ แปด ข้อที่เรียกว่า Indeem System เห็นไหมเอ่ย ระบบของ Indeem มันอาจจะเละหน่อยนะ เพราะว่าผมเขียนเนาะ ผมไม่ได้ใช้รูปใช้อะไรพวกนี้นะ ก็คือเริ่มต้นครับ ตั้งเป้าหมาย หาต้นทุน หาต้นทุนทางธุรกิจครับ การเชิญ การทำนัด นำเสนอข้อมูลทางธุรกิจครับ ติดตามผล พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำงานร่วมกับทีม แปด ข้อนี้วนลูปไปเรื่อยๆครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทำได้ ถ้าพี่ๆทำได้ พี่ๆสำเร็จได้แน่นอน เนาะ คนที่สำเร็จในทะในธุรกิจครับ สองปีกว่ารับ สามสิบ ล้าน สองปีกว่ารับ สิบ กว่าล้าน สองปีกว่ารับ หนึ่ง ล้าน หรือแม้กระทั่งคนที่มาตั้งแต่ปีแรกๆ รับรายได้เป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น หลักแสนหลักล้าน ก็ทำแค่แปดข้อเนี้ย แล้วมีรายได้ครับ พี่ๆสามารถเลือกได้ครับว่าพี่ๆจะเอาลูปไหน ถ้าพี่ๆยังมีชีวิตที่เป็นลูปเดิมๆอยู่ แนะนำให้ขยับมาเป็นลูปแบบนี้ซะ หรือถ้าชีวิตยังเป็นลูปอย่างนี้อยู่ แต่ไม่คิดที่จะออกมาทำลูปใหม่ๆ มันก็ยากที่จะสำเร็จนะครับ ฝากไว้ให้คิดประมาณนี้เนาะ เพราะผมเชื่อว่าครับ ลูปแห่งความสำเร็จอะ พี่ๆเลือกได้ หรือพี่ๆอยากจะอยู่แบบลูปเดิมๆ พี่ๆก็เลือกได้เหมือนกัน อยากสำเร็จเท่ากับแลกครับ อินดีม อินดีมให้อะไรคุณได้มากกว่าที่คุณคิดแน่นอน ไม่ใช่ว่าธุรกิจที่แบบว่า เอ้ย ธุรกิจ เจอธุรกิจเครือข่ายมาปุ๊บยี้ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่พี่ๆไม่ชอบ บางทีมันอาจจะใช่ก็ได้นะครับ ถูกไหม ไอสิ่งที่พี่ๆไม่ชอบอ่ะ มันอาจจะใช่ก็ได้นะ ฝากไว้คิดประมาณนี้ครับผม เพราะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบนึงนะ พี่ๆเลือกได้ครับว่าพี่ๆจะเอาลูปแบบไหน ลูปซ้ายหรือลูปขวา ถ้าพี่ๆเอาลูปซ้ายอยู่ อันนั้นก็เรื่องของพี่ครับ แต่ผมเลือกแล้วว่าผมอยากจะได้ลูปขวา ผมพยายามทำลูปขวานี้ให้มันสำเร็จให้ได้ครับ พี่ๆล่ะ เลือกลูปซ้ายหรือลูปขวาอยู่ ถ้าพี่ๆยังเลือก เอ้ย ผมพูดวนไปแล้วแหละเนาะ พี่ๆเลือกได้ เนาะ ฝากไว้คิดประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์ในวันนี้นะครับ ผิดพลาดข้อไหนพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ หากมีอะไรที่แบบว่า เอ้ย ไม่สบายใจเลย ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดๆไป ไลฟ์หัวข้ออะไร เรื่องราวดีๆอะไร มาส่งต่อให้กับพี่ๆ รอติดตามชมได้นะครับผม เจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะครับ และพบกันครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ